สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส
กฤษดา เล่นจังหวะสองคนเอาแล้วครับ โอกาสของชนาธิปลูกสองมาไหมลูกสองครับโอ้โหสองศูนย์ครับสุดยอดครับการต่อบอลของทีมไทย
โอ้โหลูกนี้ต้องชม การต่อบอลที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับโอ้โหแล้วเล่นแบบรู้ใจกันเลยครับชนาธิปสุภโชค โอ้โหให้แล้วไปให้แล้วไปครับแล้ว หลุดแบบ ง่ายเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะครับกลับมาติดตามริมทาง Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของวันหยุด วันนี้วันเสาร์แล้วครับนะครับก็สบายๆแล้วกันนะฮะนะครับวันนี้คุยอาจจะ มีกระแสการเมืองเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่อยากที่จะคุยกันถึงเรื่องของวงการกีฬา นะครับเรื่องของโซเชียลที่นำเสนอกันทั่วไปหมดในขณะนี้นะครับรวมถึง วันนี้เนี่ยต้องชมเชย นักฟุตบอลทีมชาติไทย นะครับ โดยเฉพาะ ชนาธิป สงกระสินเนี่ยนะฮะนะครับที่เป็นตัวก็เรียกว่าอะไรเป็นตัวป่วนนะครับให้กับทีมเวียดนามได้ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันทีเดียวนะครับถือว่าน้องเจเนี่ยนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยเราต้องชมเชยครับว่า มาเที่ยวนี้เนี่ยนะครับมาร่วมกับทีมชาติไทยเนี่ยแรงปะทะความดุดันดีมากนะครับผมต้องชมว่าเออนี่เจคนเดิมกลับมาแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ ที่เราดูอยู่ก็คือตอนไปเล่นให้กับ consodole sappolo เนี่ยเรายังมองว่า น่าจะถึงช่วงสุดท้ายของเจนะครับที่ไม่สามารถไปต่อได้สืบเนื่องจากร่างกายสังขารวันนี้เนี่ยอายุเจเล่นเข้าไปยี่สิบแปดปีแล้ว นะครับ อายุยี่สิบแปดหมายถึง นะเวลาเขาแข่งขันนี่เขาจะมีการตรวจสอบ เรื่องของกระดูกเรื่องของ speed เรื่องของอะไรอะมุมมองอะไรต่างๆนานานะครับรวมถึงทักษะเชิงบอล skill นะครับแล้วก็ willing ในการเล่นเกม หลายอย่างเจผมถือว่ามาแข่งให้กับประเทศไทยเนี่ยเหมือนจะโชว์ให้คนไทยได้รู้ว่า นะครับเขาคือตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นนะครับ เมื่อสองวันก่อนนะครับที่เขาได้ลงแข่งกับทีมชาติเวียดนาม เราดูทั้งเกมเราจะรู้ว่า เจเป็นคนที่ผมเชื่อว่าวันนี้ consodole sappolo เนี่ยนะครับคงนั่งดูเจเหมือนกันว่า มาเล่นที่เมืองไทยจะเหมือนกับที่เล่นที่ญี่ปุ่นหรือไม่ นะครับ เขาคงสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเมืองเมืองมาเมืองไทยเนี่ย นะครับทั้งเจทั้งธีระธรเนี่ยเล่นกันแบบ เข้าขาและสุดยอดนะครับไม่เหมือนเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นผมยังมองว่าเจยังออก ออกเขาเรียกอะไรยังออกไม่สุดในความรู้สึกของผมนะครับอาจจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของการ บาดเจ็บรบกวนนะครับ บาดเจ็บรบกวนมันก็เลยทำให้โชว์ไม่ค่อยได้มากนักแต่หลังจากที่เขาพักฟื้นในระยะยาวมาช่วงหนึ่งเนี่ยกลับมาเมืองไทยพอดีเลยร่างกายสมบูรณ์เลยลงกับทีมชาติเวียดนามแล้วเล่นอย่าง โชว์ครับโชว์ ก็ขอชมเชยครับ J ชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับไอ้หนุ่มนครปฐมนะครับเกิดเมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกอำเภอสามพราน นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับเล่นให้กับทีมชาตินะครับแล้วก็ไปเล่นค้าแข้งที่ญี่ปุ่น consodole sappolo นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเล่นไปสองลูกจริงๆแล้วน่าจะได้สามด้วยซ้ำไปนะครับน่าจะได้สามเม็ดนะฮะแต่ว่าลูกโทษนี่ ไม่น่าเชื่อครับว่าเจพลาดได้ยังไงผมผมผมก็อ่านคิดว่าเจน่าจะบอกว่าไม่ต้องไปไหนอะตรงๆเข้าแน่นอนปรากฏว่าไม่อย่างนั้น นะฮะอาจจะมีการส่งซิกอะไรในเรื่องของการเวลาเตะลูกโทษอะไรกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราขอชมเชยนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วกัน แต่ คุยแบบสั้นๆนะครับกับ หัวใจของคนที่นั่งในตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนพูดถึงและหลายคนก็ดู นะครับการแถลงการรับมือฝ่ายค้านที่เขาถามจี้มาว่าทำไมเนี่ยนะครับธงชาติไทยถึงไม่สำแดงใน นะครับในต่างประเทศในการแข่งขันกีฬา ซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้มีการแก้ไขใดๆนะครับต้องบอกก่อนเรายังไม่ได้มีการแก้ไขใดๆนะเพียงแค่ วาด้าหรือวาดะเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็เป็นองค์กร ต่อต้านการใช้ นะครับสารสารบางประเภทสารเสพติดบางประเภทนะครับที่มากระตุ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงแข่งยังไงก็ไม่เหนื่อยประมาณนี้มันเป็นองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศและความร่วมมือระหว่าง สหพันธ์สมาพันธ์ผู้แข่งขันกีฬาทั้งหมดของโลกนะครับก่อตั้งขึ้นมาเป็น วาด้านะครับวาดาอย่าไปพูดว่าเป็นองค์กรเอกชนนะครับเพราะจริงๆแล้วก็คือมันเป็นหน่วยงานในการ ควบคุมดูแลในการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทว่าไม่ให้ใช้สารกระตุ้นใดๆในการแข่งขันเอาเปรียบคู่แข่งขันและทำให้เกิดสภาพก็เรียกอะไรไปกระทบกับร่างกายของนักกีฬาที่เวลาเหนื่อยมากๆเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลสังเกตเห็นไหมครับว่ามีบางทีเนี่ย วิ่งกระฉูดมากๆเนี่ยนะครับเขาน็อกได้ นะครับบางทีก็ใช้สารเยอะเกินไปกระตุ้นมากเกินไปนี่คือสิ่งที่เขาห่วงเขาก็ทักท้วงมาว่าไทยเรามีการใช้สารประเภทนี้จริงหรือไม่อย่างไรต้องพิสูจน์ทราบ นะครับทาง ทางรองนายกนะครับรัฐมนตรีนะครับ ท่าน บิ๊กป้อมนะครับท่านประวิตรจะต้อง ชี้แจง หรือชี้แจงไม่ได้ก็ให้รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาไปจัดการแต่เผอิญว่ามาตอบในรัฐสภาเนี่ย เหมือน เหมือนท่านไม่ได้จบอะไรมาหรือว่าท่านมีปัญหาเรื่อง การรับรู้หรือการแก้ไขปัญหาอะไรหรือไม่นะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะครับก็คือเป็น นะครับไปดูเบื้องหลังหน่อยแล้วกันนะครับก็คือเบื้องหลังนี้ก็คือเป็น รัฐมนตรีโควต้าของนะครับพรรคภูมิใจไทย นะ ซึ่งส่งมาเข้าประกวดในการนั่งตำแหน่งในครั้งนี้และคนนี้ก็มีเงินพูดง่ายใครมีเงินเนี่ยมีสิทธิ์ได้นั่งตำแหน่งนะครับขอมาเท่านี้จ่ายได้เอาไปนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือรัฐมนตรีขอมาที่ไร้สมองในการทำงานต้องบอกตรงๆว่าท่านไม่เคยทำงานด้วยการใช้สมองในถูกในทางที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับที่ไปจะไปเชิญแอนเดรียมาเชิญลิซ่ามาถูกปฏิเสธทั้งนั้นนะครับงานนี้ มาแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬาก็เละอีกนะครับย้อนไปดูประวัติหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะครับก็คือเกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาสองสี่เก้าแปดวันนี้เนี่ยหกสิบหกปี นะครับเป็นคนสงขลาสงขลาสงขลานะครับพรรคภูมิใจไทยมีภรรยาชื่อนาทีรัชกิจประการนะครับก็คือว่าเป็นบุตรของนายสุทัศน์นางนางกุยเฮียงรัชกิจประการเป็นพี่ชายของนายพิพัฒน์รัชกิจประการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลสังกัดพรรคนั่นแหละครับนะบุรีรัมย์นะก็คือพรรคภูมิใจไทยนะครับจากโรงเรียนแสงทองวิทยาสงขลานะครับระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทนั้นรัฐศาสตร์ทั้งคู่จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับนี่คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ นะครับก็ได้สิทธิ์ครับเพราะว่าคุณรวยนะฮะแต่ว่า สิ่งที่เขาเกี่ยวข้องคือเขาเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการพลังงานนะครับอยู่ที่ภาคใต้นะครับทำงานเกี่ยวกับพลังงานมาโดยตลอดเลยแต่ว่าโดนจับนะครับก็เรียกว่าจับยัดมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาไม่ค่อยทราบไม่ค่อยรู้ นะครับเป็นคนที่ ตรงๆเลยคือเหมือนท่านเนี่ยไม่ค่อยอ่านหนังสือนะครับไม่ค่อยอ่านรายงานเกี่ยวกับนะครับการชงขึ้นมาของบรรดาเลขาหน้าห้องทุกอย่างไม่ค่อยอ่านและท่านเข้าไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านก็ไม่ค่อยฟังผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกหรือเปล่า ท่านเป็นคนง่ายๆสบายๆจริงๆแล้วไปดูแล้วเนี่ยมันมัน คือ ท่านมานั่งในตำแหน่งที่ผิดรูปผิดร่างเอาดีกว่า คณะรัฐมนตรีชุดนี้ในนามของแกนนำที่เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ ผิดรูปผิดร่างและเป็นรัฐมนตรีโควต้ารัฐมนตรีขอมาทั้งนั้นทำงานไม่ได้เรื่องเลยครับทักคนหนึ่งนะครับไม่มีการแก้ไขปัญหาในทางที่ถูกต้องนะครับเด็กๆทุกคนก็เลยออกมาประท้วงมาอะไรกันในขณะนี้หลักการในการแก้ไขปัญหาในการแถลงข่าวในที่รัฐสภาท่านบอกว่าองค์การวาด้า เป็นองค์การเอกชน นะครับจะมาฝืน จะมาลุกล้ำอธิปไตยโดยการบังคับให้ไทยได้ใช้อย่างนู้นทำอย่างนี้เป็นไปไม่ได้บอกท่านเข้าใจผิดแล้วสมองของท่านนี่ผิดเหลี่ยมผิดคูนะครับรู้สึก มันมีปัญหา มัน แปดหมื่นสี่พัน เช่นกัน นะครับ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นทีมนี้เป็นทีมทั้งหมดเลย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ นะครับภูมิใจไทยนี่หลายคนเลยนะครับ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะแก้ไขปัญหาโคโรนาไวรัสนี่นะครับพลาดกันมาตายไม่รู้กี่หมื่นวันนี้จะเป็นแสนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับในรายละเอียดที่เขาสรุปมา ผมก็เลยฝากไปว่าวันนี้ รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาต้องเร่งดำเนินการ ในการจัดการแก้ไขปัญหาที่วาด้าเขาแจ้งเป็นเอกสารมาแล้วท่านไม่ฟัง นะครับท่านต้องแจ้งและให้กระทรวงกีฬาของเราเนี่ยได้ทำเอกสารมาแก้ไขแล้วก็มีหนังสือมีใบเซอร์ยืนยันไปที่เขาเขาก็จะดำเนินการถอดถอน ในการขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์เรื่องเกี่ยวกับธงชาติธงชาติมันมีความหมายที่สำคัญนะครับไม่เกี่ยวกับอธิปไตยไม่เกี่ยวกับอธิปไตยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการลุกล้ำ ดินแดนไม่เกี่ยวกับการลุกล้ำวิธีการปฏิบัติทางเชิงของรัฐธรรมนูญไทยไม่เกี่ยวเลยท่านเน่ะเข้าใจอะไรผิดๆไปหรือเปล่านะครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ เพี้ยน งานนี้ครับต้องบอกว่าเพี้ยนไปแก้ครับเดี๋ยวโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยจะไปแข่งไหม เห็นได้ข่าวว่าจะมีปัญหาเนี่ยเนี่ยตอนนี้วันนี้เช้านี้นะครับเริ่มเริ่มเรื่องสงครามกันนะฮะ <coughs> เกาหลีเหนือจีนรัสเซีย และอิหร่าน สี่คนนี้ กำลังจะเริ่มและปฏิบัติการ บางอย่างที่รุนแรง แต่วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเราก็ไม่ทำอะไร นะครับ สบายๆง่ายๆ นะครับไม่เห็นว่าจะออกมาแถลงเรื่องนี้ยังไงนะครับจะอยู่ฝั่งไหนอะไรยังไงผมเชื่อว่าวันนี้บรรดารัฐมนตรีของเรานี่ก็เป็นเชื้อสายจีนทั้งนั้น นะครับจะอยู่ฝั่งไหนก็เดาออกนะครับแต่อย่าลืมนะครับความขัดแย้งทางสงครามเนี่ยท่านจะต้อง ทำให้มันแบบ ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของวันนี้พม่าเนี่ยนะครับคนพม่าเข้ามาทะลักที่ด่านแม่สอดเต็มไปหมดเลยตอนนี้ทำอะไรครับรัฐมนตรีดอน ไปดูอะไรฮะ หรือว่าให้เขาฆ่าชนกลุ่มน้อยกันทั้งหมด นะครับทิ้งระเบิดกันเป็นว่าอะไรเป็นนาปลามอยู่แต่กันในนี้ที่ฝั่งแม่สอดเราฝั่งนู้นนะครับ เมียวดีออกไปทางมอละแหม่งมอตมะพระอันนะ นู่น นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านจะต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะครับวันนี้เราแค่เอาทหารไปชุดหนึ่งเขาเรียกว่าชุดเล็ก ไปยืนดูครับไม่ได้ทำอะไร นะครับไปยืนดูสังเกตการแต่คนเข้ามาเป็นหมื่นๆคนท่านจะทำยังไงไปแก้ไขหน่อยนะครับอย่านั่งมองอยู่ที่ห้องแอร์แล้วนะครับท่านก็ไปคุยกับมินออนไลน์มาล่าสุดเนี่ยท่านคุยเรื่องอะไรมีอยู่อย่างหนึ่งที่ท่านบอกมากับสื่อก็คือว่าไม่จำเป็นต้องบอก อ้าวงานเข้า นะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนก็ไม่ต้องไปตามข่าวเอาตั้งแต่ระดับบนเลยผู้นำรัฐบาลจนกระทั่งรัฐมนตรีไม่ต้องไปสนใจทำข่าวประชาสัมพันธ์ไม่ต้องไปคอยตั้งกล้องไม่ต้องไปคอยยิงคำถาม คำถามก็คำถามให้มันฉลาดอย่างโง่ฮะ อย่างโง่คำถามโง่โง่ประชาชนก็เสพไปแบบโง่โง่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโคตรโง่ไปเจอกันเนี่ยมันจะโง่ยิ่งยิ่งลึกล้ำไปกันใหญ่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านต้องตามอย่างหนึ่งคือ รัฐมนตรีพิพัฒน์ต้องรีบไปจัดการเรื่องของการแก้ไขปัญหาวาด้า นะครับเรื่องราวของกระทรวงต่างประเทศต้องไปจัดการปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตเราเป็นตำบลกระสุนตกหรือไม่ ไปจัดการหน่อยวันนี้ว่าจะคุยเบาๆนะฮะก็ <laughs> ไปเรื่อยเลยครับเวลาเราคุยกันเมืองนี้เราโมโห นะครับหักข้ามใจไม่ค่อยได้นะเราก็คุยของเราไปนะครับใครที่มาฟังหรือว่าติดตามชมนะครับผมต้องขอบคุณมากแต่บางคนที่อาจจะมีความรู้สึกที่มันขัดแย้งก็อย่าฟังนะครับไปเลยครับผมนะครับช่องนี้รายการนี้เราเปิดกว้างสำหรับให้ทุกคนที่มีความคิดในทางประชาธิปไตยที่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องเชิญครับไปทางโน้นนะครับวันนี้ผมสกลวัฒน์ไปก่อนนะครับเดินทางถึงที่หมายด้วยความสวัสดิภาพและอย่าไปกลัวโอไมครอน อย่าไปกลัวไวรัส ทำอะไรที่ได้ที่ได้ความสุขเต็มอิ่มสำหรับเราทำครับอย่าไปสนใจฮะเพราะวันนี้เนี่ย ข่าวนะครับมันลวงเยอะมากนะครับวันนี้ ตรวจที่สนามบินเจอคนนี้เป็นไวรัสปรากฏว่าไปตรวจอีกทีหนึ่งไม่มีแล้วแสดงว่าปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ เอ ที เค การทำตรวจพิสูจน์ทราบตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมันเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องที่เราต้องตามต่อวันนี้โชคดีมีความสุขครับแมสแอลกอฮอล์ติดตัวสวัสดีครับ Merry Christmas ด้วยครับกับ